ครับ ก็จะมาพูดเรื่องของวิธีการอ่าน อย่างที่เคยรับปากไว้ว่า จะมาสรุปแนวในการอ่านที่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัด บอกก่อนเลยนะว่าอาจารย์เนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเรียนที่คุยกันตลอดแม้กระทั่งคุยในห้องเรียนนะชอบอ่านนวนิยายอ่านเรื่องบันเทิงอ่านเรื่องแต่งแต่ว่าถ้าหากว่าเมื่อที่จะต้องอ่านสอบเนี่ยก็จะทุ่มกับการอ่านในการบริหารเวลาแล้วก็ไม่ต้องอ่านหลายรอบอ่านรอบเดียวให้มัน ได้เลยนะรอบที่2อาจจะเป็นการลักษณะของการ ทบทวนในส่วนที่เราได้ จดบันทึกไว้แต่วิธีของอาจารย์อาจจะต้องใช้เวลาแล้วอาจจะต้อง มีแผนนี่คือ <laughs> สิ่งที่อยากมาแชร์นะอาจจะไม่ได้เหมาะกับบางคนที่เก่งอยู่แล้วแล้วก็มีวิธีการอยู่แล้วเดี๋ยวไม่ดูวิธีการของอาจารย์นะสั้นๆไม่อยากจะพูดเยอะถ้าพูดเยอะบางคนอาจจะฟังไม่จบแล้วก็จะเอาไปใช้แล้วก็จะเกิด เขาเรียกว่าดราม่ากับอาจารย์อีกเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์ยิ่งน่ากลัวอยู่นะครับการที่จะคุยอะไรทุกคนก็คุยแล้วไม่สนใจเลยว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงเรามาดูเลยวิธีการของอาจารย์ที่จะมานำเสนอมาเล่าให้ฟังนะครับ อาจารย์จะ มี เขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่ทั้งหมด4ประเด็นนะครับก็อาจจะบอกว่า4ขั้นตอนก็ได้ ซึ่ง ในขั้นตอนสุดท้ายเรื่องของการจดบันทึกเนี่ยอาจารย์ได้พูดไปแล้วนะครับเพราะอันนั้นเป็นสิ่งที่ คนขอร้องมาค่อนข้างมากว่าอาจารย์อยากรู้วิธีการจดโน้ตนะก็ พูดกันไปเมื่อคราวที่แล้วคราวนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการอ่านโดยภาพรวมนะครับ บอกไว้ก่อนอาจารย์อ่านแค่ครั้งเดียวนะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะไม่อ่านหลายรอบดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องทุ่มเท หรือบางทีการอ่านของอาจารย์เนี่ยอาจจะอ่านก่อนที่จะเปิดเรียนเนี่ยเป็นนักวางแผนนะ <laughs> เพราะว่า จะ เขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างต้องมีอนาคตแม้กระทั่งเรื่องของการสอบก็ ต้องแบบครั้งเดียวผ่านไม่ว่าจะเป็นการสอบในแต่ละกระบวนวิชาหรือว่าสอบทำงานนะก็สอบครั้งเดียวสอบเรียนต่อก็สอบครั้งเดียวไม่ต้องสอบหลายรอบ เราทำอะไรเรามีเป้าชัดเจนมันก็จะ มั่นใจนะครับหนึ่งคือการวางแผนนะวางแผนเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการวางแผนนะครับ อันที่สองคือการสำรวจเนื้อหาเบื้องต้นอาจจะเป็นการเช็คก่อนนะสำรวจสกิมมิ่งนะดูคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะลงมืออ่านต้องเช็คก่อนนะไม่งั้น ไม่รู้ว่าจะอ่านเอาอะไรใช่ไหมครับต้องเช็คก่อนนะครับ อันที่3คือการอ่านจริงๆนี่คือตอนที่เรียกว่าการอ่านอันนี้เป็นเทคนิคที่อาจารย์จะมาถ้าใครพลาดตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้ฟังอาจารย์ในคลิปนี้นะครับส่วนการจดบันทึกเนี่ยเราพูดกันไปแล้วนะครับคงไม่ต้องพูดอีกนะครับอ้าวเรามาดูในส่วนของการวางแผนการวางยังไงนะนี่คือการวางแผนของครูนะครับ เอามากลางเลยนะเอาตั้งแต่การลงทะเบียนเลยว่าลงกี่วิชาลง โดยทั่วไปถ้าเป็นรามคำแหงนะอาจารย์เอานักศึกษารามเป็นหลักส่วนที่อื่นเนี่ยถ้าจะเอาไปใช้ก็ได้หรือว่าคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยให้น้องๆตั้งแต่ชั้น เล็กๆเนี่ยมาดูเป็นแนวก็ได้นะครับในส่วนนี้ ในส่วนของการวางแผน ของครูเนี่ยนะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็สอบก็ทำงานทุกอย่างเลยแผนอย่างนี้ หนึ่งหน้าเนี่ยใช้เวลาโดยคร่าวๆนะประมาณ5นาทีครูพยายามบริหารตรงนี้นะแต่มันก็อยู่กับเนื้อหาลักษณะธรรมชาติด้วยก็ไปปรับกันเองถ้าเป็นวิชาคำนวณทางคณิตศาสตร์ทางสถิติเนี่ยเราก็อาจจะมีวิธีการในการที่จะบริหารตรงนี้ว่าอ้าววิธีของอาจารย์อาจจะใช้ได้เป็นบางเนื้อหา บางหลักที่เป็นทั่วๆไปที่ไม่ใช่เฉพาะนะครับ อาจารย์คิดหนึ่งหน้าอาจารย์จะใช้เวลาประมาณ5นาทีแต่ถ้าหากว่า คอนเทนต์หรือว่ารายละเอียดมันไม่ต้องจดจำอะไรมากมายอาจจะ2นาที3นาทีเราก็บริหารได้นะนี่คือการวางแผนก่อนนะครับ ประเด็นอีกอันนึงก็คือในเรื่องของ สิ่งที่เราเรียกว่า โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราจะอ่านสมมุตินะครับ วิชาหนึ่งเนี่ย มันอาจจะมีเอาคร่าวๆแล้วกันว่า10 บทนะโดยประมาณนะ10 บทบทหนึ่งก็อาจจะประมาณ20 หน้าเราเอาที่เนื้อหาสาระมันจริงๆเลยนะครับอาจจะมีบวกลบแล้วแต่เราคิดคร่าวๆนะตำราเล่มนึง200 หน้านะครับ200 หน้าแต่ถ้าอะไรที่หนากว่านั้นมันอาจจะเป็น นักศึกษาชอบบอกว่ามันเป็นน้ำที่มันไม่ใช่น้ำมีภาพประกอบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ต้องใช้เวลาในการอ่านมากอันนี้คือโดยประมาณนะนี่คือสิ่งที่อาจารย์ใช้นะครับ20 หน้าต่อเนื่องเนี่ยเวลาอ่านบริหารได้ที่มันเป็นเนื้อหาจริงๆนะครับอาจารย์เชื่อว่าถ้ามันเกิน200 หน้าเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เป็นเนื้อหาหลักแล้วเราต้องคิดอย่างนี้นะอย่าไปเชื่อคนสอน เสมอไปว่า400 หน้าเนี่ยจะต้องเป็นรายละเอียดเต็มๆที่เราจะต้องไปจับจดจำหรือว่าต้องไปซีเรียสในการอ่านปานนั้นนะครับเราบริหารเลยว่าประมาณนี้แหละ200 หน้ากลางๆเนี่ยตำราแต่ละเล่มโดยเฉพาะตำราของมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเรานะก็หมายความว่า10 บทก็บทละ20 หน้าโดยประมาณพวกเราบริหารเองถ้ามันมีน้อยบทมันอาจจะหนาแต่อาจารย์ก็เลยให้กะเอาว่าบทหนึ่งน่าจะประมาณ20 หน้าพยายามอ่านถ้า20 หน้าอ่านรวดเดียวให้มันจบบทได้เลยโดยที่เราไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ต้องตัดบทก็ได้20หน้าอาจารย์ว่าอ่านต่อเนื่องเนี่ยได้บริหารได้นะครับมาดู อ่านหัวข้อ นะครับ อ่านหัวข้อบทหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงถ้าคูณกันนะครับเอา5คูณ20อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้เป็นนาทีออกมาอาจารย์คิดคร่าวๆว่าประมาณ2ชั่วโมงนะมันอาจจะ น้อยกว่านี้มากกว่านี้ไม่เป็นไรนะครับพวกเราบริหารเอง2ชั่วโมงสำหรับการอ่าน แล้วก็2ชั่วโมงสำหรับการบันทึกในหัวข้อที่4ที่อาจารย์พูดคราวที่แล้วเราต้องใช้เวลาในการบันทึกนานมากเพราะว่าต้องมีสติเราต้องเขียนเป็นภาษาของเรานะใครที่ยังไม่ได้รู้วิธีการบันทึกต้องตาม ไปดูที่อาจารย์ได้เล่าวิธีการบันทึกบันทึกจากการอ่านนะครับรามคำแหงจำไว้ก่อนเลยว่าส่วนมากแล้วจะอ่านตำราเป็นหลักบางทีเนี่ยเขาฟัง บรรยายอาจจะมีบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องมาอ่านตำรานะครับคนบอกว่าฟังก็ฟังไปอย่างนั้นแหละฟังจุดเน้นของอาจารย์ฟังเอาเฮเอาฮานะครับแต่ว่าสาระหลักเนี่ยที่อาจารย์ใช้ในการสอบก็คือตัวตำราเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยตำราเป็นตัวยืนนะครับส่วนการบรรยายเนี่ยการฟังบรรยายก็เป็นการดูจุดเน้นหรือว่าบางส่วนที่ อ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับค่อยไปฟังเพิ่มแล้วก็ดูจุดนั้นเน้นๆอีกทีหนึ่งนะก็สำคัญนะครับ วันหนึ่งโดยทั่วไปมนุษย์นะครับมนุษย์มีกิจกรรมในชีวิตเยอะมาก แต่ว่าการใช้เวลาในการอ่าน4ชั่วโมงอาจารย์ถือว่าสุดๆแล้วนะครับนะสุดๆแล้วในการทุ่มเทสำหรับการอ่านเพราะบางทีเราอาจจะต้องไปฟังบรรยายใช่ไหมครับไปฟังบรรยายหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นบางคนไม่ได้มาฟังบรรยายอาจจะต้องประกอบอาชีพทำอะไรก็ตามนะครับ เวลาในการที่จะอ่านหนังสือเต็มที่อาจารย์คิดว่าไม่เกิน4ชั่วโมงอันนี้คือการที่จะบริหารอย่างนี้นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอ่านไม่ทันแน่ถ้าลง7วิชา8วิชา ต้องเชื่อกันเพราะอาจารย์คำนวณมาแล้วว่า มันเบ็ดเสร็จแล้วถ้า 7-8 วิชาเต็มที่เนี่ยก็จะใช้เวลาเนี่ย วิชาหนึ่งใช้เวลา10วันใช่ไหมครับ10วัน20วัน30วันโอ้ได้ ถ้าสมมุติว่า7วิชาก็70วัน80วันอะไรทำนองนี้มันก็ปาไปแล้ว 2-3 เดือนสำหรับการทุ่มเทในการอ่านเราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าบางวันเราก็ไม่ได้อ่านนั้นก็มีกิจกรรมอย่างอื่นเข้ามาแทรกอันนี้อาจารย์ตัวถั่วไปหรือบางคนที่อ่านเร็วกว่าที่อาจารย์ว่าอาจจะใช้เวลาแค่2ชั่วโมง3ชั่วโมงคืออ่าน1ชั่วโมง1บทแล้วก็จดโน้ตอีกชั่วโมงหนึ่งก็บริหารได้แต่นี่คือสัดส่วนโดยที่ใครยังไม่รู้วิธีการวางแผนนะครับตรงนี้จะบอกเทคนิคของอาจารย์ก่อนอาจารย์เป็นคนที่วางแผนนะวางแผนแล้วจะได้เปรียบนะทุกอย่างเลยวางแผนหมดนะอย่างเช่น รู้ว่าตัวเองจะต้องเรียนอะไรรู้ก่อนนะรู้ก่อนแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าหมดเทอม1แล้วจะขึ้นเทอม2เนี่ยอาจารย์รู้เลยว่า ก่อนที่จะเปิดเทอมอาจารย์เริ่มอ่านแล้วนะครับชีวิตก็เราชีวิตอยู่กับการเรียนอย่างเดียวนั่นคือเรียนอย่างเดียวหรือว่าทำงานแล้วเรียนไปด้วยเราก็ดูสิเราก็ต้องอ่านตลอดตลอดเพียงแต่ว่าเวลาในการทุ่มเทในการอ่านของเราอาจจะไม่มากนะครับอาจจะไม่มากอย่างเช่นใช้เวลาแค่2ชั่วโมงต่อวันเพราะว่าต้องทำงานทำมาหากินใช่ไหมครับเราก็จะลงจำนวนวิชาเราอาจจะลงน้อยบางคนนะครับอาจารย์เห็นอาจารย์ก็แนะนำถ้าใครมาถามนะคล้ายๆอย่างนี้นั่นคือบริหาร ไปคิดเองนะนี่คือเอาหลักไปส่วนการบริหารจัดการเนี่ยก็ใช้สูตรประมาณนี้น่าจะ พอได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาดูในส่วนของ การสำรวจ ในแต่ละบทก่อนที่จะอ่านต้องเช็คก่อนนะครับการเช็คจะได้เปรียบมากเลยไม่ใช่แต่บี้แต่บันอ่าน อันนั้นคือมันจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะถ้าเราอ่านโดยไร้จุดหมาย นะครับโดยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรจากการอ่านแล้วประเด็นที่จะต้องอ่านคืออะไรประเด็นอะไรบ้างที่ จะต้องเอาไปถามต่อ ถามอาจารย์ในห้องอีกทีหนึ่งถ้าเราอ่านต้องอ่านก่อนที่จะไปฟังบรรยายนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนเปิดเทอมต้องเริ่มอ่านแล้วทุกอย่างหยิบมาอ่านแล้วก็ ค่อยเข้าไปฟังประเด็นที่เราอ่านแล้วงง นะครับหรือว่าคิดว่าตรงนี้ อาจารย์จะเน้นหรือไม่เน้นไม่แน่ใจนะครับตรงนั้นนั่นคือสำคัญเรามาสำรวจเนื้อหาก่อนที่จะอ่านนะครับก็ดูอะไรนะครับ ดูตั้งแต่ หัวข้อเลยหัวข้ออาจจะเป็นชื่อบทใช่ไหมครับหัวข้อต่างๆหรือบางทีเนี่ยเวลาเราแบ่งโดยที่แบบบทนึงมันอาจจะมีหลายประเด็นใช่ไหมครับอาจารย์ก็ไม่ได้แบ่งหัวข้อชัดเจนทั้งที่เขียนไว้ใน อะไรล่ะในมคอแต่บางทีตอนเขียนอาจารย์ก็ไม่ได้เขียนแบบว่าแยกออกมาเป็นหัวข้อเราก็อาจจะต้องดูเป็น บรรทัดเริ่มต้นของเรื่องนั้นนะครับว่ามันมี หัวข้อประมาณไหนอะไรยังไงนี่คือสิ่งที่จะต้องสำรวจนะดูจากชื่อเลยดู ในบรรทัดที่มันจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะตรงนี้ อันที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องดูได้ ชัด นะอันนี้คอมเพลนอาจารย์ได้ถ้าออกนอกจากตรงนี้ก็คือตอนเริ่มต้นบัตรเริ่มต้นของบทนะครับมันจะมีสาระสำคัญหรือว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ในตำรารามจะเขียนไว้ชัดเจนเลยหรือว่าตำราของมหาวิทยาลัยอื่นเพราะว่าตำราคือสิ่งที่ใช้ประกอบการเรียนในแต่ละกระบวนวิชามันจะต้องอิงมคอ2มันจะต้องอิงในส่วนของมคอ1ถ้าเรารู้จักมคอนะมีโอกาสต้องไปเรียนพวกเรานะครับแล้วก็มคอ3มคอ4มันต่อเนื่องกันหมดเลยเดี๋ยวนี้อาจารย์เขาจะออกสเปซสปาไม่ได้ทุกอย่างจะต้องชัดเจนตำราต้องเขียนอิงกับมคอ ซึ่งตอนที่วัดผลนะครับยิ่งถ้าเขามีมคอ1อันนี้อาจารย์พูดไปไกลนะในฐานะคนทำหลักสูตรนะครับแต่เพื่อที่ให้นักศึกษาเข้า ฟังไว้ในการที่จะ เรียนอะไรนะเราต้องเข้าใจพวกนี้ด้วยไปดูก็คือ โครงสร้างหลักสูตรนั่นเองนะครับ ไปสักไกลออกจนได้นะครับสาระสำคัญและจุดประสงค์การเรียนรู้ตรงนี้นี่คือสิ่งที่ จะต้องอ่านในแต่ละบทนะครับอาจารย์ก็จะพูดไว้ในตอนเริ่มต้นบทหรือบางทีเนี่ยถ้าเขาแยกเป็นตอนชัดเจนเนี่ยเขาอาจจะแยกให้เราชัดเจนในแต่ละตอนในบทนั้นอีกทีหนึ่งว่าจะเรียนในตอนนี้เนี่ยสาระสำคัญหลักที่เราจะต้องเข้าใจมีอะไรบ้างแล้วก็จุดประสงค์ ที่เรียนแล้วเนี่ยจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับผู้เรียนตรงนี้ต้องดูนะครับต้องดู หรือไม่ก็อาจจะสำรวจในส่วนของแผนภูมิแผนภาพ หรือว่า ตารางสรุป อะไรพวกนี้ก็สำคัญรวมทั้งคำถามท้ายบท อะไรที่อาจารย์ไม่ได้เขียนไว้ในชาร์ตนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะให้ เอกสารประกอบเพิ่มเติมนะไปอ่านเพิ่มเติมจากที่ฟังอาจารย์อาจจะเหมือนกับว่าไม่เห็นภาพทั้งหมดนะครับนี่คือประเด็นที่อยากให้ทำความเข้าใจ ในเบื้องต้นคือไปเช็คก่อนว่า ในบทนั้นในหัวข้อนั้นมีประเด็นอะไรบ้างที่เราจะต้องสำรวจดูก่อนนะครับหลังจากสำรวจแล้ว นี่ เรามานั่งคิดก่อนเช็คก่อนเช็คในบทนั้นเปิดคร่าวๆนะเปิดคร่าวๆต่างเช่นว่ามาดูก่อนว่าอะไรบ้างที่รู้มาก่อนแล้ว ไม่ได้ดูถูกอาจารย์ที่เขียนนะครับเขียนให้เราอ่านปรากฏว่าเรารู้เรื่องนั้นมาแล้วนะครับบางอย่างเนี่ยบอกเลยมหาวิทยาลัยเป็นการเรียนซ้ำในระดับมัธยมศึกษาเช่นกันบางทีครูมัธยมเนี่ยสอนแม่นกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับบางหัวข้อพวกเราเรียนมาแล้วตอนเรียนมัธยมนะครับ ตรงนี้ต้องดูก่อนว่าอะไรรู้แล้วก็ ยิ้มเลยแทบจะไม่ต้องอ่านนะเพราะเช็คดูแล้วอ๋อเหมือนเดิมอาจารย์มัธยมก็อ่านตำราของอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วเอาไปสอนเราแล้วบังคับให้เรารู้ในเรื่องนั้นรู้จนแม่นเลยนะครับอันนี้ก็มี อันนี้ก็ หลายอย่างเรารู้มาแล้วไม่ต้องห่วงว่ามาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องมาเรียนใหม่ไม่จริงหลายคนเนี่ยบอกว่าอ๋อ ลูกศิษย์อาจารย์นะบอกว่าไม่เคยมาเรียนเลยอาจารย์อ่านน้อยมาก แต่ว่าหนู จำได้ตอนมัธยมแล้วก็มาสอบก็ได้มีเหมือนกัน ในบางสาขานะอย่างเอายกตัวอย่างอาจารย์เคยมีลูกศิษย์ที่ก่อนที่จะมาเรียนบรรณารักษ์นะครับก็เรียน เอกภาษาอังกฤษก่อนนะเรียนเอกภาษาอังกฤษมาก่อนเห็นบอกอาจารย์ว่าตอนที่มาเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย แทบจะไม่ได้มาเรียนเลยนอกจากว่ามาเข้าแลบที่จะต้องมีคะแนนมีอะไรพวกนั้นมาเรียนเนื่องจากว่าน้องเขาได้มาก่อนแล้วตอนที่เรียนมัธยมนะครับอันนั้นก็รู้เลยว่าบางทีเนี่ยเรารู้แล้ว นะถ้าใครเช็คอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็แทบที่จะไม่ต้องมาอ่านในหัวข้อนั้นเพราะว่าโอ้รู้หมดแล้วอันนี้มีเยอะนะมีเยอะโดยคนที่เรียนภาษาเนี่ย หรือว่าคนที่เรียนอันอื่นมาหลักสูตรอื่นหรือว่าคนที่เรียนปริญญาที่2ใช่ไหมครับที่มาเรียนเนี่ยโอ้ยิ้มเลยนะอันที่เรียนมาแล้วทั้งนั้นเลยดูเช็คหัวข้อแล้วนี่คือสิ่งที่รู้แล้ว แล้วอีกอันนึง นะครับในแต่ละหัวข้อโดยเฉพาะของรามคำแหงเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ วิชานี้ สอนซ้ำกับอีกวิชาหนึ่งโดยเฉพาะบทต้นๆเหมือนกันเลยเหมือนกันทั้งในเหมือนในสาขาเดียวกันเพราะว่ารามเนี่ยเราไม่ได้กำหนดว่าต้อง ผ่านตัว1แล้วค่อยเรียนตัว2ผ่านตัว2แล้วค่อยเรียนตัว3โดยทั่วไปแทบจะไม่ได้บังคับว่า ต้องผ่านวิชานี้ก่อนแล้วค่อยมาลงวิชาสูงขึ้น ลงข้ามไปข้ามมาดังนั้นธรรมชาติเนี่ยก็ ทำยังไงอาจารย์ก็ต้องปูพื้นฐานให้ทุกวิชาเลยนะครับอย่างเช่นทางด้านสารสนเทศเนี่ยทุกคนไม่ต้องงงหรอกนะพอมาพูดถึงคำนิยามสังคมสารสนเทศสารสนเทศคืออะไรข้อมูลคืออะไรพูดซ้ำไปซ้ำมานะครับก็หลักเดียวกันเพื่อที่จะ ไม่ต้องถามพวกเราทุกครั้งทุกคนว่า เข้าใจหรือยังตรงนี้รู้หรือยัง เพื่อที่ไม่ต้องถามกันก็พูดไปเลยแล้วก็ใส่เข้าไปในกระบวนวิชาทุกวิชาอะไรอย่างเงี้ย บางหัวข้อเราเคยเรียนในวิชาอื่นมาแล้ว เราก็ไม่ต้องซีเรียสที่จะต้องอ่านจุดนั้นแล้วนี่ถ้าเช็คอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยที่อ่านจริงๆไม่ได้เยอะเลยไม่ได้เยอะเลยนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาดูซิว่าอันที่จะต้องอ่านใหม่มีอะไรบ้างอันนี้แหละคำว่าอ่านใหม่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าที่รู้แล้วจะไม่อ่านนะเราอ่านแต่เราอาจจะใช้เวลาในการอ่านสั้นลง น้อยลง นะครับนี่ก็ เห็นไหมการสำรวจการตรวจก่อนที่จะอ่านเนี่ย มันช่วยได้เยอะมากเป็น เป็นอะไรที่อาจารย์ใช้ตลอดเลยเพราะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบอ่านหนังสือประกอบด้วยนะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือประกอบด้วยอย่างเช่นสมมุติว่าตำราเล่มนี้ที่อาจารย์ใช้ยืนพื้นอาจารย์ก็จะไปอ่านตำราเล่มอื่นของอาจารย์มหาวิทยาลัยอื่นด้วยหรือว่าของอาจารย์ท่านอื่นที่เขียนเรื่องคล้ายๆกันเขียนบทความอาจารย์ก็ไปอ่านว่าชอบอ่านแบบในเชิงสนุกสนุกด้วย โดยถ้ามันไม่ใช่เป็นตำราหลักเนี่ยเราอ่านแล้วเราไม่ต้องเครียดนะเราอ่านเพื่อเราอยากสนุกอยากรู้แล้วเราก็ยิ้มเหมือนกันอ่านเรื่องแต่งเรื่องบันเทิงอะไรทำนองนี้นี่คือส่วนของอาจารย์นะครับทุกอย่างต้องมีความสุขกับการทำนี่คือกระบวนการในการเตรียมก่อนที่จะอ่านอ้าวมาดูการอ่านจริงๆ อ่านอย่างไรแต่เนี้ยนี่คือสิ่งที่คนต้องการอาจารย์ทุ่มเทกับการอ่านมากเพราะอาจารย์ไม่อยากอ่านหลายรอบเป็นคนที่อ่านหนังสือรอบเดียว บอกเลยจะไม่อ่านซ้ำ นะครับอ่านซ้ำจะมีความรู้สึกเบื่อเพราะเหมือนกับว่ารู้แล้วตรงนี้อ่านแล้วต้องมากวาดสายตาเสียสายตา อาจารย์อ่านครั้งเดียวนะครับหยิบตำราเล่มนั้นมาอ่านครั้งเดียว นอกจากว่า จะต้อง มาเขาเรียกว่าอะไรนะมาเช็คใช้เช็คเฉยๆนะใช้เช็คว่าหลังจากที่เราบันทึกแล้วเราไม่แน่ใจ หรือว่าบางทีเราจำไม่ได้ เรามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งแต่ถ้าจะให้มานั่งอ่านซ้ำหน้าหนึ่งจนกระทั่งหน้าสุดท้ายรอบที่2รอบที่3ไม่ใช่ครูนะครับเป็นตั้งแต่ไหนแล้วเราบริหารได้นะครับมาเริ่มต้นการอ่าน เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเราจะไม่ได้อ่านรวดเดียว จบทั้งเล่มเราจะอ่านทีละบท นะเราอ่านทีละบทใช้บริหารเวลาบทหนึ่งใช้เวลาเต็มที่เลย2ชั่วโมง นะครับ แล้วก็มาดู นะครับในบทเนี่ยมันอาจจะมีหลายหัวข้อย่อยฟังนะ ในบทอาจจะมีหลายหัวข้อย่อยเราก็อ่านทีละหัวข้อ อย่างเช่น สมมุติว่า บทนี้มันมี10หัวข้อเอาแค่5แล้วกันนะ5หัวข้อย่อยนะครับพวกเราก็อ่านหัวข้อที่1ก่อน อาจารย์ทำนะอาจารย์ก็นั่งอ่านแต่อ่านนั่งชอบนั่งอ่านต้องพร้อมนะจะไม่ทำกิจกรรมอย่างอื่นจำไว้นะฟังเพลงแบบว่าฟังลำเต้ยหมอลำไม่เอานะฮะหรือฟังเพลงลูกทุ่งหรือฟัง TikTok อะไรก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับอ่านอย่างเดียวเลยห้ามโกหกตัวเองนะครับอ่านหัวข้อที่1จบปั๊บนะหัวข้อที่1อาจจะสัก2หน้านะครับสัก2หน้าหรือว่า3หน้าหรือว่า4หน้าอ่านแล้วก็นั่งอย่างนี้ทำอย่างอาจารย์นั่งแล้วก็นั่งคิด ทำนึกย้อนหลังสิว่า มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะเราก็นั่งนึกนั่งนึกนะครับอ๋อเราจำได้นะครับจำได้แล้วสิ่งที่เราอ่านไปเมื่อสองหน้าที่ผ่านมาก็เริ่มต้นอ่านหัวข้อที่2นะครับพออ่านหัวข้อที่2ปั๊บ ยังไม่ต้องจดโน้ตนะยังไม่ต้องจดโน้ตนะครับหลังจากนั้นก็ นั่งนึกนะจบหัวข้อที่2แล้วนะนั่งนึก ต้องนึกย้อนไปตั้งแต่หัวข้อที่1หัวข้อที่2ด้วยดูหัวข้อที่1มานึกนะห้ามเปิดหนังสือนั่งนึกนั่งเฉยๆนั่งเหมือนกับคนเสียสติได้ไหม <laughs> ได้นะ นั่งนึกเฉยๆ นะครับจำได้นะครับนอกจากจะจำไม่ได้แล้วค่อยไปเช็คนะครับ อาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามีสติตั้งใจมีสมาธิในการอ่านเราจำได้แน่นอนต้องเชื่อครูลองทำก่อนนะทุ่มเทมากนะครับหลังจากนั้น ทวน1 2แล้วเราก็มานั่งอ่านหัวข้อที่3นั่งอ่านหัวข้อที่3เสร็จปั๊บ เราก็มาทบทวนตั้งแต่หัวข้อที่นั่งทบทวนคำทบทวนคือนั่งนึกนะ recall ฝรั่งเรียกว่า recall นั่งนึกว่าเรา จำอะไรได้บ้างหัวข้อที่1 2 3นะครับนั่งนึกอย่างเงี้ย บางทีอาจารย์บอกตัวเองว่าทำไมจะจำไม่ได้ล่ะถ้าเราเข้าใจมาน่ะเราจะจำได้นะครับบอกตัวเองเสมอเลยนะว่า พระที่วัดหรือว่าเณรที่วัด ท่านท่องบาลีซึ่งเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยโดยตรงใช่ไหมครับท่านยังท่องได้เลยนะ ท่านยังจำได้เลยทั้งที่บางทีท่านอาจจะไม่ได้เข้าใจโดยเฉพาะพระที่บวชใหม่ท่านยังท่องได้เลยเก่งมากเลยเราก็ต้องทำได้ที่ถ้าเรามีสมาธิแล้วมีความใส่ใจนะครับนั่นคืออ่านหัวข้อที่3พออ่านหัวข้อที่3แล้ว เราก็ ทบทวน นั่งทบทวนนิ่งๆอีก1 2 3ตั้งแต่1เลยนะดังนั้น1จะถูกทบทวนมากี่รอบแล้ว3รอบนะครับแล้วค่อยอ่านหัวข้อที่4อ่านจบแล้วค่อยทบทวนหัวข้อที่1ถึง4อีกทีนึงนั่นก็หมายความว่า1ซึ่งอ่านมาแล้วถูกทบทวนมาแล้ว4รอบเห็นไหมฮะ4รอบถ้ามันมีหัวข้อที่5ก็ทำไปอย่างนี้อย่างนี้ นี่คือการอ่านเห็นไหมบอกว่าอาจารย์แบบทุ่มเทมากแต่ว่าอ่านแค่รอบเดียวจำไว้เลยนะครับจนกระทั่งถ้ามันมี5หัวข้อ ในบทนั้นจบทั้ง5หัวข้อ ก็นั่งทบทวน ทบทวนทำไงทบทวนก็นั่งเขียน บันทึก ที่อาจารย์พูดแล้วนั่นคือขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการ จดบันทึก นี่คือเป็นวิธีการอ่านหนังสือของอาจารย์ซึ่งทำ นะครับบริหารเวลาทำก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับทำก่อนที่จะเริ่มเรียน ถ้าหากว่าเราอ่านอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย เราก็จะมีข้อคำถาม เวลาไปนั่งฟังบรรยายนะอ่านให้จบบทก่อนที่จะไปฟังอาจารย์บรรยายในบทนั้นเราจะมีข้อคำถาม นะไปฟังคำถามนี้อาจจะไม่ได้ไปถามนั่งถามอาจารย์ไปยกมือถามอาจารย์ในห้อง แต่ว่าเราโฟกัสไปตรงจุดที่เรามีข้อสงสัยที่เราจำไม่ค่อยได้เลยจะเห็นว่าเวลาเรานั่งนึกแต่ละทีเราก็จะ ทำไมอันนี้เราจำไม่ได้หรือว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจยากหรือมันมีอะไรเราก็ list ตรงนั้นนะเป็น question ไว้ในใจแล้วก็ไปนั่งโฟกัสในจุดนั้นแล้วก็ถามอาจารย์ ถ้ามีโอกาสถามใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางในการถามมากขึ้นอันนี้วิธีการท่านนักศึกษาได้ทุ่มเทอย่างที่อาจารย์ว่าหลายคนเนี่ยสงสารมากเมื่อเทอมที่แล้วเราบอกแบบเหมือนกับว่า เพิ่งมาสมัครใช่ไหมครับแล้วก็ ไม่รู้จะอ่านหนังสือยังไงดูมันสเปซสปามากแล้วไม่มีใคร บังคับไม่มีการบ้านเหมือนกับที่เราเรียน มัธยมอาจารย์เข้าใจมากเวลาลูกศิษย์มาเรียนในปีที่1แล้วก็เทอม1แล้วเจออาจารย์เป็นวิชาที่1ด้วยแล้วครูมาหากันใน หน้าห้องเรียนเนี่ยเข้าใจทุกคนเลยว่า เหมือนกับว่ารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกกลัว กลัวการสอบว่าเราจะ เป็นอย่างไรเรายังไม่ได้เข้าใจเลยนะครับวิธีการของอาจารย์เนี่ย ใช้ได้ทั้งข้อสอบปรนัยและก็ อัตนัยนะครับปรนัยเนี่ยเราก็จำรายละเอียดถ้าจำอย่างที่อาจารย์บอกว่าทบทวนตั้งแต่หัวข้อที่1 2 3 4โอทบทวนมาหลายรอบพอหัวข้อท้ายๆเนี่ย ถึงแม้ไม่ได้ทบทวนหลายรอบเหมือนหัวข้อที่1แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันสืบเนื่องมาจาก1 2 3แล้ว มัน ก็จะจำได้ง่ายขึ้นตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะจำยากเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นในการวางฐานวาง concept ตรงนี้เนี่ยถ้ามีประโยชน์อาจารย์ฝากแชร์ฝากแนะนำเพื่อนๆด้วยนะลองใช้ก่อนคนที่ไม่รู้วิธีการอ่านแต่ถ้าใครมีวิธีการอ่านที่ดูแล้วน่า จะเสริมในส่วนที่อาจารย์พูดได้ก็สามารถที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันในจุดที่พวกเรามีนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามี อะไรที่อยากจะให้อาจารย์แนะนำนะครับก็เสนอมาได้เกี่ยวกับการเรียนโดยเฉพาะการเรียนในระบบเปิดของมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งต้อง ช่วยตัวเองเยอะมากนะครับอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีในการสอบแล้วก็ได้เกรดสวยๆกันทุกคนครับ